โอเคผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนด้วยผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel เกมเช่นเคยผมแล้วไม่เพื่อเกิดกับเกม Minecraft เกมเช่นเคยผมแล้วไม่ได้เพื่อกับเกม กับในแมปนะที่มีชื่อว่า Gunpowder Plot นะครับผม ขออนุญาตอันนี้อะไรไม่ต้องสนใจครับปิดไปเลย วันนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนวันแคสเกมนะครับผม ก็วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนวันแคสเกมมาเป็น วันจันทร์ถึงศุกร์แล้วกันเนาะเพราะว่าวันอังคารพรุ่งนี้ผมไปยโสไปทำธุระกับแม่ เพราะว่าแม่ผมกับคุณตาพอดีคุณตากับแม่ผมจะไปทำธุระอะไรเงี้ย ก็ช่วงนี้ก็อาจจะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปเลยพี่มัน เชื่อว่าบางคนเขาบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปเลยพี่ มันเราอยู่ในวิกฤตนี้อะไรนะเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะพูดอยู่ว่าไปทำไมพี่ ระวังแบบว่าระวังเจอโควิด-19 อะไรเงี้ยเนาะ เชื่อว่าบางทีคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ยอมให้ผมไปอะเพราะว่าหนึ่งคือ สมมติถ้าผมเป็นโควิดเนี่ยใครจะมาแคสเกมล่ะอะไรเนี้ยเนาะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ก็ถึงเราจะอยู่ในวิกฤตนี้ครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันนะ คุณผู้ชมก็สามารถแบบว่า ก็สามารถผ่านมันไปได้ครับถ้าหากคุณผู้ชมสู้เนาะ และนี่พวกเองมายืนอะไรกันตรงนี้ฮะถามหน่อยเถอะ เฮ้ยออกไปได้แล้ว ดูนะโอเคผู้ชมครับเวลาชาวบ้านไม่ออกเนาะเวลาเราทุบเงี้ยทุบบล็อกแล้วออกเนี่ย คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ออกเงี้ยก็ได้นะ ดูนะ พอเราออกปุ๊บเรา แน่นอนครับผม เราออกมันก็ออก ดูสิ <laughs> เราออกทางเนี้ยเราออกข้างบนแล้วชาวบ้านมันก็ออกอีก แน่นอนครับผมคุณผู้ชม แน่นอนครับ เราออกมันก็ออก วันนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนวันเนาะปกติผมจะแคสทุกวันอังคารถึง อังคารกับพฤหัสเนาะ แต่วันนี้ขออนุญาตแคส3วันเลยก็คือวัน จันทร์พุธศุกร์นะครับ จะทำคลิปทุกวันเลยนะครับ ผมก็ ใครที่ไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็กดไลค์ให้ถึงให้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ พรุ่งนี้ผมก็อาจจะไม่ได้แคสเกมนะ เพราะว่าวันนั้นผมเพราะว่าผมต้องไปทำธุระไงครับ วันนี้ก็เลยตัดสินใจเลื่อนวันเนาะ ก็เลยเปลี่ยนวันเนาะ มาเป็นวัน ขออนุญาตเปลี่ยนวันเป็นวันจันทร์พุธศุกร์เลยแล้วกันเนาะ 2 วันนี้คือวันอังคารพฤหัสก็งดแคสไปก่อน ถ้าวันที่มหาลัยผมเปิดก็อาจจะเหมือนเดิมเลยคือ อังคารพฤหัสเสาร์เนาะ ที่ผมแคสเกมนะครับผม โอเค
ไปกินเยอะกินกี่แก้ววะเนี่ย
ก็กินไปเยอะ คุณตาเห็นคุณตาผมทำอะไรอยู่ไหมครับ
อย่าเกิน2แก้วนะ
คุณมาทำอะไรอยู่ไหม
กำลังบันทึก
ไม่ ผมแคสเกมอยู่คุณตา อ๋อ พอดีผมคุยกับคุณตานะครับผม พอดีคุณตาผมแกมาถามผมว่าผมกินไปกี่แก้วแล้ว ก็เดี๋ยวก็ไม่ว่าพอดีผมเวลาผมแคสเกมผมก็มักจะเวลาผมเล่นเกมก็มักจะชงโอวัลตินอยู่นะ เพราะว่ากินทุกวัน <laughs> กินทุกวันเนี่ยครับคุณตาผมแกบอกว่าอย่ากินเยอะนะอะไรวะไม่ก็ไม่เยอะ ก็ประจำอะเนาะผมก็ชอบกินไงพอกินไปกินทุกวันอะเพราะว่า คุณตาผมแกก็กลัวว่ากลัวผมจะเป็นเบาหวานเนี่ย เพราะว่าผมก็กินเยอะแกก็เป็นห่วงไงเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แกก็เป็นห่วงแหละ คุณตาผมแกก็วันนี้คุยกับคุณตาแล้วเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไร แล้วผม อาจจะมีเสียงคุณตาแทรกเข้ามาหรือเสียงด้านนอกเข้ามาก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็โอเคนะครับผมก็เหมือนก็ช่วงนี้มหาลัยผมเปิดแล้วเนาะวันนี้ก็ โรงเรียนคุณผู้ชมก็เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็อาจจะมีหยุดเรียนบ้างอะไรเนาะแบบเรียนวันเว้นวันไงบางคนก็อาจจะแบบเรียนเต็มวันเลยแบบเหมือนปกติแหละ เหมือนเรียนปกติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ใครที่รู้ตัวว่า ใครที่รู้ตัวนะครับว่า ก็เรียนอยู่ก็เรียนให้จบก่อนนะเรียนให้เสร็จก่อนหรือไม่ก็ ไม่เสร็จก่อนแล้วค่อยดูนะโอเคนี่ก็เป็นเมืองเล็กๆครับผมเมืองเล็กๆเลยเป็น ด้านในก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นเมืองเลยครับเป็นเมืองเล็กๆอะนะมีบ้านสองหลังเนี่ยนี่เป็นไงนี่เป็นเมืองนี้เลยนะครับ จริงๆเป็นหมู่บ้านเล็กๆกันแหละแต่ผมแค่แบบ สร้างไว้เฉยๆเนาะนั่นน่ะเนี่ยหมู่บ้านของจริงอยู่นู่นเนี่ยหมู่บ้านของจริงอ่ะ ก็นั่นแหละเนาะ นี่ก็เป็นเครื่องประหารอะไรเงี้ยเนาะ เป็นเครื่องประหารแบบไว้แบบประหารนักโทษของอังกฤษ ประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนวันนะผมแจ้งกำหนดวันเลยนะครับ ขอเปลี่ยนวันเลยเนาะว่า วันนี้อาจจะแคสวันจันทร์วันนี้ผมอาจจะแคสเกมวันจันทร์ พุธศุกร์นะครับผม 3 วันเลยนะครับ ถ้าด้านนอกมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือมีเสียงแทรกเข้ามา หรือเสียงบีบแตรรถ10ล้อที่ส่งของข้างบ้าน ก็ขออภัยด้วยครับ หรือมีเสียงเด็กแว้นเด็กสกอยหรืออะไรก็ตามนะครับผมที่ขับแบบซิ่งหรือแว้นตรงหน้าบ้านผมก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมก็อาจจะปิดไมค์อยู่เนาะ ถ้ามีเสียงเบิ้ลเครื่องของรถคันไหนก็ตามแล้วผมที่แทรกเข้ามาภายในนี้เนาะก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ขออภัยจริงๆเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ช่วงนี้โรงเรียนคุณผู้ชมอาจจะเปิดเทอมแล้วแหละเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อาจจะเปิดเทอมแล้วนะครับจริงๆเปิดเทอมแล้วแหละเนาะก็พูดง่ายๆคือตั้งใจเรียนก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยแบบว่า แล้วก็ค่อยมาดูคลิปผมนะ ถ้าดูคลิปผมก็คุณครูอาจจะแบบว่าด่าหรือไม่ก็ไปยึดมือถือหรือไม่ก็กระชากมือถือออกมาแล้วก็แบบ อะไรเงี้ยเนาะ ก็เรียนให้เสร็จก่อนนะ บางทีโรงเรียนคุณผู้ชมบางคนอาจจะเก็บโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่ามันเป็นกฎของโรงเรียนอะไรเงี้ย ตั้งใจฟังคุณครูด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมนะ โอเค ก็อาจจะมีประมาณนี้เนาะ ก็ โอเคผมก็ โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับผมก็โอเคครับ ขอบคุณที่ดูนะครับ เปลี่ยนวันแล้วนะ